อ่ะให้กิฟเจอร์ได้ไหม มา ก็ต้องเอามาด้วย
ปลั๊กเนี่ยถ้าขาแบนมันจะเสียบอะไรไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
มาก็ต้องเอามาด้วย จิ๊ก
นี่ไงขา
ถ่ายรูปเหรอ
ใช่ถ่ายของเปา
เดี๋ยวเรา
นะคะ
เหรอ
ของฉันส่วนตัวใช่ไหมคะ
ไปไหนต้องพกมาด้วย
ต้องพกมาด้วย
ไหนก็ต้องใช้นะ Milk and Rice นะ
มาเดี๋ยว ห้ามกินอย่างเดียวที่เหลือทำได้หมดเลย จุ๊บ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 อย่างนี้ได้หมด โอเคไหมไป เดี๋ยวเดินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะลูก ไป ไป ไปกัน ไปไปแม่พาไปแม่พา
ได้ออกมาเดินเดินช้อปปิ้งแล้ว
ทีน
ก็ขึ้นถิ่นแล้วจ้า
เกาหลีเกาหลี
อืม
เกาหลีเกาหลี เป่าเป่ามาเลยอุ้ยไปดู duck เร็วมี duck ด้วยลูก duck duck duck
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไลฟ์ถ้าเราไม่ซื้ออะไร
นี่ทุกคนก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตนะ
เดี๋ยวซื้อ
ฮะ
โอ้ยเป็ดกาบกาบ
เป็ดกับก้าไปดูเป็ดกับกับเหรอ
โดนแล้ว
ดูดิเป็ดกับก้าเปา
ใช่เปล่าอ่ะ
วิใช่ใช่
ใช่
เขามาปล่อยทำไมอ่ะ
เขาก็ปล่อยให้คนดู
รถมาไง
รถมารถมารถมา นางอีทระวังหลังค่ะมีรถมาค่ะ
กับก้า
เปา
เป็ดกับกับมองไหม